ธรรมะรักษาใจต้านภัยโควิดเนี่ยจะมอบอะไรให้กับพวกเราดีนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำเอาธรรมะอะไรเนี่ยมารักษาใจนะเพื่อเราจะไปต้านภัย โควิดให้ได้นะ โควิดนี่เป็นภัยทางกายหรือทางใจ ทั้งสองทางเลยตอนนี้นะเพราะคนเนี่ยเป็นโรคประสาท <laughs> เป็นโรคทางใจมากกว่าโรคทางกายแล้วนะเพราะว่า บางทีความกังวลความกลัวความตื่นตระหนกเนี่ยโหมันทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าใจเราก็เลยไม่สงบนะ ปกติแล้วเนี่ยถามว่า โรคทางใจเนี่ย หรือใจไม่บริสุทธิ์เนี่ย มัน อะไรคืออะไร ความคิดลบนะที่มันเป็นบาปนะคิดบวกก็เป็นบุญ คิดลบก็เป็นบาปนะความคิดลบเนี่ยแหละก็เป็นตัวหนึ่งนะ แล้วมันก็เป็นเครื่อง ทำให้เราขุ่นมัว อันนี้ก็เรียกว่ารวมๆเลยแต่ถ้าเกิดเรามองถึงเป็นหลักการแล้วก็หลักธรรมเนี่ย ก็คือนิวรณ์ทั้งหลายที่มันพลุกพล่านออกมาเพราะกิเลสทั้ง3ตัวคือ ราคะโทสะโมหะที่เราเนี่ยมีความชอบใจอะไรอยู่เนี่ยที่มันเดี๋ยวก็คิดนั่นคิดนี่เป็นตัวโลภะขึ้นมาหรือความไม่พอใจทั้งหลายความฟุ้งซ่านรำคาญใจ นะกับเรื่องที่อดีตที่ทำแล้วไม่ทำทำไม่ดีบ้างทำดีบ้างที่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย หรือนั้น ความที่หดหู่เสื่องซึมถีนมิทธะอะไรเงี้ยหรือวิจิตอิจฉาในการที่เราลังเลสงสัยกับการปฏิบัติกับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ปกติแล้วนะ ทางกายเนี่ยเราก็ใช้ ในเรื่องของทานเรื่องของศีลในการทำให้กายวาใจของเราเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเกิดความบริสุทธิ์ ความสะอาดใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดพูดโดยคร่าวๆก็ศีล5ศีล8อีกอันหนึ่งก็เป็น อินทรีย์สังวรศีลอันนี้ก็สำคัญนะก็เป็นศีลในการที่เราเนี่ยจะสำรวม อยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ไปเสพอะไรเยอะมากการปิดวาจาก็อินทรีย์สังวรดีการที่เราเนี่ยไม่ไป รับอารมณ์ไม่ไปพูดคุยมากๆนะในเรื่องที่แบบทำให้เราฟุ้งขึ้นมาเนี่ยก็เหลือเรามามีอินทรีย์สังวร อีกสองอันก็คืออาชีวะบริสุทธิศีลโยคีผู้ปฏิบัติอาชีพของเราก็คือ ก็จะต้อง ปฏิบัติ สมถะ และก็วิปัสสนา งั้นที่เราเนี่ยมีอาชีพนี้เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ถ้าเรามาที่นี้มาแต่งชุดสีขาวนะมาเป็นผู้ปฏิบัติที่มีญาติโยมเนี่ยบางคนเนี่ย ที่เขามีจิตศรัทธาเลื่อมใสเขามาเป็นเจ้าภาพในการที่จะดูแลเราแต่ปรากฏว่าเราก็แต่งตัวเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเราก็มาอยู่ในสถานที่เป็นผู้ปฏิบัติแต่เราเนี่ยไม่ยอมรักษาศีล เราไม่ยอมสำรวมระวังเราไม่ยอมปรารภความเพียรในการที่จะเจริญสมาธิ อันนี้ก็ถือว่าอาชีพเราบริสุทธิ์ไหม ไม่เลยนะ พระเนี่ยก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าไม่ยอมมาศึกษาแล้วก็ปฏิบัตินะมาทำสำรวมแล้วก็ให้ญาติโยมเลี้ยงเนี่ยโอ้มันก็ อาชีพพระก็เลยไม่บริสุทธิ์อันนี้ก็เลยศีลของพระก็เลยไม่บริสุทธิ์เพราะเหตุนี้ งั้นการที่เราปรารภความเพียรการที่เราเคารพในการที่มีคนมาดูแลเราเนี่ยมาเป็นคนอุปถัมภ์เราเนี่ย เหมือนพระที่เคารพอาหารบิณฑบาตเนี่ยอันนี้ก็คือการที่เราเนี่ย มีความตระหนักแล้วก็กตัญญูต่อผู้ที่ดูแลเราแล้วก็เป็นการชำระวัตถุทานของเขาให้บริสุทธิ์ด้วย ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ ศีลที่เกี่ยวข้องกับ การพิจารณาปัจจัยสี่หรือในทาง คำธรรมะก็คือปัจจยสันนิสิตศีล ศีลข้อนี้เราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าปัญญาในการพิจารณาใช้สอยปัจจัยสี่นะ อย่างน้อยๆอาหารทุกมื้อที่เราทานไปเนี่ยเราก็พิจารณาแล้วเราจะไม่ไปทานเพื่อบำรุงกิเลสตัณหาอุปทานของเรา เราจะไม่ทานเล่นทานเพื่อความอร่อยอร่อยเท่านั้นเราทานไปกำหนดไปทานไปก็เจริญกรรมฐานไปอย่างนี้อันนี้เรียกได้ว่าเราก็ได้ทำศีลข้อนี้ นะชุดทั้งหลายที่เราใส่อย่างเงี้ยนะมันก็เป็นแค่เป็นอุปกรณ์ในการทำให้เราเนี่ยไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะเป็นการที่เราเนี่ยใส่เพื่อที่เราจะได้เจริญในกุศลไม่ต้องคิดมากกับการจะต้องไปหาวันนี้ใส่สีอะไรดีชุดอะไรดีที่นอนก็ไม่ได้นอนในที่นอนใหญ่ ยาของเราก็ใช้พอประมาณ อันนี้ก็ตามสมควรทั้งหลายเลยนะมันก็จะทำให้เราเนี่ย พร้อมในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะเจริญกุศลได้เต็มที่แล้วก็ลึกๆยิ่งๆขึ้นไป ถ้าตัวนี้ไม่บริสุทธิ์เนี่ยโอกาสที่เราจะมีใจบริสุทธิ์ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีทานนะถามว่าเราจะได้มาอยู่ในที่ที่สะดวกสบายผาสุกอย่างนี้ไหม นะหรือถ้าเกิดเราไม่มีศีลเนี่ยเดี๋ยวก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะศีลข้อหนึ่งไม่ดีนะ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่า ความสัปปายะในการปฏิบัติได้เลย และความสัปปายะในการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุส่งให้เราเนี่ยมีความสุขมีความสงบ พอเรามีความสุขความสงบพอเรามาปรารภกับอารมณ์กรรมฐาน เราก็จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องพยายาม เมื่อเราทำได้โดยไม่ต้องมีพยายามเนี่ยทำด้วยความสุขเนี่ยกรรมฐานของเราเนี่ยมันก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นไปทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่เป็นโรค ทำให้จิตใจของเราเนี่ยรักษาใจของเราเนี่ยไม่ให้มีเครื่องกั้นความ ดีของเราเนี่ยก็คือนิวรณ์ทั้งหลายที่มันพลุกพล่านออกมาเพราะกิเลสทั้ง3ตัวคือ ราคะโทสะโมหะนี่แหละงั้นฐานที่สำคัญในการที่จะ เป็นธรรมะเยียวยาใจเนี่ยเราก็เลยมองข้ามศีลไม่ได้เลยมองข้ามทานไม่ได้เลย